ป้า วันนี้หวามาเยี่ยมเยียนร้านป้านะ เป็นไงบ้างขายกาแฟขายดีไหมป้า
จ้าได้เรื่อยๆค่ะ
ขายดีเหรอ โอเค ป้าหวาเข้าเรื่องเลย อยากถามว่าทำไมป้าใช้ถังแก๊ส7กิโลไถบ่อยด้วยนะ เพราะว่าป้าซื้อหวาหลายถังแล้วป้า
สะดวกสบาย
อ๋อสะดวกสบายแล้ว15โลไม่สะดวกสบายเหรอจ๊ะ
ยกไม่ค่อยไหว
อ๋อยกไม่ค่อยไหวอ๋อ แล้วเห็นป้าซื้อบ่อยเนี่ย เป็นเพราะว่าแก๊ส7กิโลคือมันยกง่ายสะดวกสบายสำหรับรถซาเล้งอย่างเรานะคะ
ใช่จ้ะ
อ๋อโอเค ป้าถามอีกเรื่องหนึ่งป้าขายกาแฟแบบเนี้ย ป้าใช้ชาตรามือไหมคะ
ใช้จ้ะ
อ๋อ แล้วทำไมไม่ใช้ยี่ห้ออื่นคะเพราะว่าชาตามท้องตลาดมีหลายยี่ห้อนะ
ใช้มานานแล้วเข้มข้นแล้วก็หอม
อ๋อ อ๋อชาตรามือเหรอคะเข้มข้นแล้วก็หอม
ใช่ จ้ะ ป้าชงมาตั้ง หลายเป็นสิบสิบปีแล้ว
โอ้โหหวาเชื่อหวาเชื่อเพราะหวาก็ซื้อป้าหลายปีแล้วเออ่น่าอร่อยเข้มข้นจริงเนาะ
ใช ใช่
ระหว่างชาแดงกับชาเขียวอันไหนขายดีกว่ากันป้า